ทุกคนที่จบคลิปนี้ไปจะเลิกกลัว Cholesterol แล้วก็เลิกกลัวไขมันเลวได้แล้ว โอเคต่อไปเนี่ยเราจะนำเสนอในเรื่องของประวัติศาสตร์ของ
สบาย
Cholesterol
คือมันไอ้ part หลังเนี่ยคือมันเป็นประเด็นที่ว่าทำไมเราถึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าไปกลัว
อืม
Cholesterol เพราะว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่พูดไปอะ
ใช่
Cholesterol มัน
มีหน้าที่ของมันหมดเลย
เออเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปกลัวประเด็นก็คือแล้วใครวะแม่งเป็นคนที่มาบอกว่าไอ้
เออ
Cholesterol เนี่ยมันไม่ดีสูงเกินมันไม่ดี
ทำไมมันถึง ทำไมมันเชื่อฝังหุ่นอะไรขนาดนี้ ก็เป็น part ที่สอง เราจะมาเล่าถึงประวัติของไขมันกัน จุดเริ่มต้นนะครับของ
อ่ะ
Cholesterol การความกลัวเรื่องไขมันนะครับในมนุษยชาติเหล่านี้
ใช่ อืม
เริ่มต้นที่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่ประธานาธิบดีไอเซนฮาวของสหรัฐอเมริกานะครับ เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจขึ้นมา
หลอดเลือดหัวใจ
เกิด heart attack นั่นแหละ แล้วคุณหมอก็รีบวิ่งเข้ามาชาร์จเลยแล้วได้ข่าวว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวเนี่ยพักผ่อนอยู่ด้วยนะครับ
เออ
ไม่ได้อยู่ในทำเนียบขาวอะไรอย่างงี้นะ
เอาเหรอ อ๋อ
เป็นเป็นวันพักผ่อนของประธานาธิบดีนะแล้วก็อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เจ็บหน้าอกจังเลย
อืม เออ
แล้วก็ไม่หายสักที ก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ต่างแบบคุณหมอที่เป็น
อืม
advisor ประจำตัวของประธานาธิบดีเนี่ยรีบบินมาจากต่างรัฐเลยนะครับ
อ่า
เพื่อมาวิเคราะห์วินิจฉัย
อืม
แต่ว่าเอาไม่อยู่ ก็เลยต้องเรียกคนคนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่ตอนนั้นน่ะได้รับความน่าเชื่อถือในวงการการแพทย์มากในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ
อืม อืม ใช่
เรื่องไขมัน
โภชนาการแบบอะไรเงี้ยเออ
Low Fat Diet เขาก็เลยเชิญคุณคนนี้มาดูแลประธานาธิบดีไอเซนฮาวหน่อย
ใช่
ซึ่งเราจะมาแนะนำตัวกันว่าคุณคนนั้นน่ะที่เขามาดูประธานาธิบดีคนเนี้ยเป็นใคร
อืม ใช่
คนนี้ชื่อว่าแองเซลแองเซลคี
แองเซลคี
นะครับแองเซลคีเนี่ยเป็นใครจากประวัติศาสตร์เนี่ยจบปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์เขาจบปริญญาเอกด้านปลาในท้องทะเล
ไอ oceanology นี่คือเป็นเหมือนกับแบบว่ามหาสมุทรศาสตร์อะไรเงี้ย
มหาสมุทรไงก็คือไม่แม่น้ำน้ำจืดไงเออ
อ่าแล้วก็เป็นแบบสรีรศาสตร์แต่เป็นสรีรศาสตร์ของ
ประมาณนั้น
fish นี่ไง
ของปลาแล้วก็คุณเองเซลคีเนี่ยเขาได้มีโอกาสว่าได้ได้ได้เดินทางไปยังประเทศอิตาลีเมื่อสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ของ น่าสนใจ อืม หลังสงครามโลกแล้วซึ่งอิตาลีเนี่ย
นะครับ ซึ่งอิตาลีเนี่ยแพ้สงคราม
อ่าแพ้สงครามเป็นฝ่ายแพ้สงคราม
นะครับ ซึ่งเอนเซลคีเนี่ยไม่รู้ว่าจะพลัดจะผลูไปเดินไปเดินเล่นอยู่กินอ่ากินพิซซ่าอิตาลีอยู่หรือเปล่านะครับ
อาจจะอยู่แถวนั้น
แล้วก็เออ <laughs> แล้วก็เห็นว่าคนอิตาลีเนี่ยกินแป้งเยอะมาก แต่ว่าทำไมผอมวะ
เฮ้ย
เออ แล้วกินน้ำไขมันน้อยด้วยนะครับเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
เออ
เฮ้ย หรือว่าการที่เราจะสุขภาพดีต้องกิน
แล้วไขมันน้อยๆเออไขมันน้อย
carb เออ ต้องกิน carb เยอะๆกินไขมันน้อยๆ นะ มันถึงจะดี มันถึงจะผอมแบบคนอิตาลีแต่เขาน่าจะลืมนึกไปว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ๆอืมมีกล้าม
อิตาลีไม่มีอะไรกิน นอกจากแป้งที่เขาเก็บไว้
ใช่
เอ็กโซคีไปเห็นเข้า ก็เลยเฮ้ยตั้งสมมติฐานขึ้นมาเรียกว่า
โอ้ปิ๊งเลย
Heart Hypothesis Diet Heart Hypothesis ก็คือเหมือนกับว่าถ้าคนกินไขมันน้อย คุณก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับเขาก็เริ่มรวบรวมข้อมูลนะครับซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ย
ซิกแพค อืม
ดับเบิลยู เอช โอ เริ่มมีความสำคัญต่อโลกมากขึ้นนะครับเขาก็รวบรวมประชากรแต่ละประเทศ
อืม
แล้วก็เทียบกับปริมาณที่การบริโภค fat ของแต่ละประเทศร่วมด้วยกันนะครับแองเซลคีไปรวบรวมมาทั้งหมด
ใช่ ใช่ซึ่ง เจ็ดประเทศ
เจ็ดประเทศนะครับ
อืม
ซึ่งงานวิจัยนี้ถูกตีพิมพ์นะครับ แล้วก็ถูกนำเสนอในกราฟที่ผมแสดงให้ดูนะครับที่เป็นบุคคลต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่งบุคคลนี้เดี๋ยวจะมีความสำคัญในช่วงหลัง
อ่า
นะ คนขวาสุดในรูปนี้ชื่อด็อกเตอร์
ไว้ใช่ไหม
อ่าพอไว้นะครับ ผมขอให้จำคุณคนนี้ไว้
ไว้
จะมีส่วนสำคัญต่อเรื่องของเราที่เล่าขึ้นมานะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็แองเซลคีเนี่ยก็นำเสนอ Seven Country Study นะครับเขาก็รวบรวมมา
อ่าคืออ่า
เจ็ด ประเทศ ว่า เจ็ดประเทศนี้กิน
ใช่
fat เท่านี้นะครับ อัตราการตายเท่านี้
อ่าแต่เท่านี้ใช่
อ่าปรากฏว่าเนี่ยโหกราฟสวยงามมากนะครับ ล่างสุดให้ผมให้คุณทาย อิตาลีนะครับอยู่ล่างสุดก็คือกิน fat น้อยมากในขณะที่อัตราการการตายน้อยมาก
อ่าแล้วมาคู่กับไอ้นี่ด้วย
ญี่ปุ่น
มาคู่กับญี่ปุ่นซึ่งแพ้ทั้งคู่
ทั้งคู่เออ แพ้สงครามโลกครั้งที่สองทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ไล่ถัดมานะครับ
แพ้ทั้งคู่ อืม
ก็จะมีประเทศต่างๆ ไปสุดท้ายเนี่ยคือ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกา
อ่า
ก็คือเป็นคนที่กินไขมันเยอะ อัตราการตายก็สูงด้วยแต่ปรากฏว่าก็หลังจากนั้นไม่กี่ปีอ่ะ
อืม อืม
มีงานวิจัยโผล่มาบอกว่า
ใช่
ไอสิ่งที่ Ancel Keys อ่ะมานำเสนอ เจ็ด Seven Country Study อ่ะจริงๆแล้วมันมี ยี่สิบสอง ประเทศเว้ยเออ
ใช่
ดับเบิลยู เอช โอ เขารวบรวมไว้ ยี่สิบสอง ประเทศ
เออ
แล้วเขาก็มาพอดรูปให้ดูเนี่ยเนี่ย ยี่สิบสอง ประเทศ fat เท่านี้อัตราการตายเท่านี้ ปรากฏว่าเป็นรูป random เลยครับไม่สามารถที่จะลากเส้นได้
มันไม่สัมพันธ์กันอ่ะเออ
คือสรุปว่า fat กับอัตราการตายเนี่ยไม่สอดคล้อง เออนี่คือเป็นงานวิจัยที่มาแย้งงานวิจัยของ
ใช่
Ancel Keys แต่ว่าจังหวะนั้นมันไม่ทันแล้ว
อืม อืม
Ancel Keys เนี่ยได้รับความนิยมไปแล้วนะครั่บ
ใช
ด้วยชื่อเสียงอะไรต่างๆ หลังจากนั้นครับก็เขาก็ถูกเชิญไปรักษาประธานาธิบดีไอเซนฮาวใช่ไหมเขาก็
ไอเซนฮาวก็คือตอนต้นเรื่องนั่นแหละอืม
ใช่มีชื่อเสียงโด่งดังเต็มคับอเมริกาไปเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าได้ไปรักษาประธานาธิบดีนี่คือเฮ้ยคุณมันไม่ใช่โปรไฟล์แบบเด็กๆนะเว้ยใช่
ใช่ เออ ไม่ใช่โปรไฟล์ขี้ๆนะแล้วช่วยรอดจากโรคหลอดเลือดหัวใจอะอะไรเงี้ย
เออ
คราวนี้ถัดมาครับ ก็คือว่ามีอีกงานวิจัยหนึ่ง อันนี้เป็นงานวิจัยที่นับเฉพาะคนฝรั่งเศส ซึ่งคนฝรั่งเศสเนี่ยอย่างที่เรารู้กัน ฝรั่งเศสเนี่ยกินคาโบนาร่าเนาะ กินชีส
อืม
มี blue cheese มีอะไร
คือ ใช่
คือไขมันต่อสัดส่วนในการกินต่อวันเขาเยอะมาก
เยอะเยอะอืม
นะครับ ซึ่งงานวิจัยเนี้ยเขาก็เหมือนกันครับ ก็คืออัตราการตายกับปริมาณ fat ที่กิน
อืม
ปรากฏว่าสวนทางกับ Ancel Keys พูดเลย
อ่ะใช่อ่า
ก็คือยิ่งกิน fat ยิ่งตายน้อย ก็เห็นจะเห็นว่ากราฟเป็นกราฟแบบชี้ในทาง
แบบ
invert นะครับแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่
ได้
Ancel Keys พูดอ่ะมันไม่ครบถ้วน
อืมมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็น misleading แล้วกันนะคือเขานำเสนอไปทางที่เขาต้องการอ่ะสอดคล้องกับ
เออ misleading ใช่
hypothesis ของเขาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แต่ก็ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วในขณะนั้นเนี่ย
ไม่ทันแล้วมัน
Ancel Keys ชื่อเสียงโด่งดังมากแล้วแล้วก็ถูกไปเชิญเป็นคนที่รักษาประธานาธิบดีอีกต่างหาก
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยสไลด์ถัดไปครับ Ancel Keys ขอโทษสันติภาพด้วยนะครับ
ฮัลโหล
<laughs> ก็คือ Ancel Keys เนี่ยถูกโปรโมทขึ้นนิตยสารไทม์ในฐานะของคนที่กำราบ Cholesterol นะครับ เป็นคนที่แบบ
นี
เอ่
ตรงนี้เลยโอ้โห
อเออ คนนี้เลยแต่ว่าก็น่าอย่างที่ผมแสดงให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยไม่ได้ซื่อตรงอย่างที่เราคิด
ใช
นะครั่บ ซึ่งพอ Ancel Keys ขึ้นนิตยสารไทม์มันชี้ชัดแล้วครับว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลในช่วงนั้น
ใช่ คือคน
มากพอสมควร
คือนิตยสารไทม์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนิตยสารที่ค่อนข้างที่จะมีความน่าเชื่อถือในในในระดับโลกนะ
อืม ใช่
เพราะงั้นคนที่ขึ้นหน้าปกได้เนี่ยคือเรียกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลของโลกในในช่วงเวลานั้น
ใช่ในระดับโลก ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วถัดไปนะครับ ก็คือหลังจากนั้นนะครับ
ๆมาละ
ตัว เอ เอช เอ นะครับ หรือ American Heart Association นะครับ
เซชัน
ก็เป็นองค์กรเกี่ยวกับโรคหัวใจอเมริกาก็ได้เริ่มประกาศนะครับ
โรคหัวใจ
หลังจากที่ Ancel Keys ได้ขึ้นมาจากนิตยสารไทม์ได้รักษาประธานาธิบดีนะครับ
อืม
เริ่มประกาศว่าเราต้องกิน low fat กันนะ
อืม
แต่ข้อความจริงๆก็คืออยู่ในนั้นอยู่ที่ผมโชว์ในสไลด์ คุณสามารถไปเปิดในเว็บไซต์ของ เอ เอช เอ แล้วก็ดูข้อความนี้ได้เลยนะครับผมไม่ได้แบบว่าโมขึ้นมานะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นครับก็มี product low fat ออกมาเต็มไปหมดนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะมาการี
น้ำมันพืช
นม low fat อะไรที่มันไขมันแล้วก็เอาออกอะไรเงี้ย แต่ก่อนเขาเรียกว่า skim milk oil อะไรสักอย่างที่เอา fat ออกนะแล้วก็เหลือนมอะไรเงี้ย
อ่าใช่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 
ก็มี product อย่างเงี้ยออกมาในอเมริกาเยอะมากในช่วงนั้น
อืม
และเช่นเดียวกันนะครับ ในปีเดียวกันเลย หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นี่ไง ก็มีองค์กรองค์กรหนึ่งครับประกาศใช้เขาเรียกว่า food pyramid
คือเป็นตำนานที่เราเรียนกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ใช่นะครับเป็นที่มาว่าทำไมเรากลัวไขมันนักหนา
ใช่
เราเรียน food pyramid เนี่ยตั้งแต่อนุบาลนะครับ
ใช่
food pyramid เนี่ยก็คือว่าให้กินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ พอขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
คาร์โบไฮเดรตเลย
ก็จะเป็นเรื่องโปรตีนแล้วก็เป็นไขมันตัวสุดท้าย
อ่าโปร โปรตีนอ่าวิตามินผักเกลือแร่นะ
อืม
แล้วก็ข้างบนยอดสุดกินน้อยๆนะ ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ คือไขมัน
ใช่ เป็นไขมันนะครับ ก็ในนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะครับ ซึ่งองค์กรที่ประกาศ food pyramid เป็นองค์กรแรกนะฮะ
อ่าเดี๋ยวก่อน ทีเนี้ยต้องจริงๆอ่ะต้องให้ทุกคนอ่ะอย่าเพิ่งอ่านนะ
เออ
ลองคิดดู องค์กรที่มันจะมาพูดอย่างเงี้ย
อ่าไว้ทุกคนกินนี่คนกินเลยคนกินนี่เลย
ที่เกี่ยวกับเนี้ย โภชนาการอาหารเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรกันแน่
เออ ปรากฏว่า อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉลยองค์กรที่ประกาศนะครับ
อ่า
food pyramid ก็คือ
กระทรวง
กระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกา
เกษตรของสหรัฐ อืม
ซึ่งโคตรไม่สอดคล้องกับ <laughs> nutrition คือจะว่าไปถ้าเป็นแบบว่าองค์กรเป็น
อืม
อย. อ่ะ เป็น เอฟ ดีเอ
เออเป็น เป็น เอฟ ดี เอ อย่างเงี้ยได้
อ่าเงี้ยโอเคไงแต่อันนี้คือคุณเป็นแบบองค์กรเกษตรอะแล้วคุณไม่ได้เห็นเกี่ยวกับเรื่อง
เอฟ ดีเอได้
food pyramid เลย
ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องผลผลิตอะไรอย่างงี้หรือเปล่าล่ะไม่รู้ไง
เอออ่าคราวนี้มันก็จะมีเรื่องของ conflict of interest นะครับ มีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่นะครับว่าองค์กรเกษตรในขณะนั้นเนี่ยก็กำลังที่จะเพิ่ม
เออ ใช่
production ของตัวเองอยู่นะครับ
ใช
เพ่ราะฉะนั้น need ของคาร์โบไฮเดรตที่เยอะขึ้น แน่นอนว่าทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตในในในสหรัฐอเมริกาก็จะโตขึ้นด้วยเศรษฐกิจเขาก็จะดีขึ้นด้วย
มันมันมันอ่าจะโตขึ้นด้วยใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูก อันนี้เราเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกัน
อ่า เป็นที่ส่วนตัวนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ไปตัดสินเอาเอง
อ่า อ่าเนี่ย
ย้อนกลับมาที่สไลด์ที่ Ancel Keys ประกาศ
อืม
นะครับ ตัว Seven Country Study
อืม
นะครับ จะเห็นว่าคนที่อยู่ขวาสุดของรูปนะครับ ก็คือที่ผมไฮไลท์ไว้เนี่ย ก็คือดรไวท์นะครับ
อืม
ซึ่งดรไวท์เนี่ยเป็น Foundation Member ก็คือเป็นคนที่ก่อตั้ง
อืม
เอ เอช เอนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่แบบสนับสนุนงานวิจัยของ Ancel Keys ด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงฝังหัวของของเขามาก
อืม อืม
ดรไวท์เนี่ย และดรไวท์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่รักษาไอเซนฮาวด้วย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเชื่องานวิจัยของ Ancel Keys มากๆนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของการประกาศให้กิน low fat product ต่างๆแล้วก็รวมถึง
แล้วอ่ะแล้วก็
food pyramid ด้วยเช่นกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของตัว
ใช่
Cholesterol เนี่ยครับ บทความนี้หรือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการกลัวไขมันเนี่ยเราหยิบบทความมาจากไม่ใช่บทความหรอกเป็นคลิปวิดีโอ
อืม เป็นคลิปเลย
ที่ไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าในมหาลัยต่างๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ อืม
conflict of interest ของเรื่องคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เรื่องของ Cholesterol ด้วย ก็คือต้องขอบคุณคุณเดวิดไดมอนด์นะครับเป็นนักชีววิทยาและเป็นปริญญาเอกด้วยนะครับ
อืม
ก็ท่านก็ประสบปัญหากับตัวเองอะแหละ แล้วก็มาแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองได้สำเร็จนะครับ ก็เลยไปค้นคว้าวิจัยเป็นร้อยงานวิจัยเลย แล้วก็เอามานำเสนอให้เราดูกันนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องขอบขอบคุณคุณเดวิดไดมอนด์ถึงแม้ว่าคุณลุงอาจจะไม่ได้มาดูเรา
ใช่
<laughs> ก็ตาม
ก็ไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เนี่ยเราอันนี้คือเราเราแคปหน้าจอมาจากคลิปของเดวิดไดมอนด์เลยนะเราแคปแคปหน้าจอมาเลย
อืม ใช่ใช่คลิปจริงๆเลยเราไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยอืม
ใช่ แล้วก็ผมคิดว่าด้วยประวัติของเขาอ่ะพี
อืม
เอช ดี ทางด้านชีววิทยา
ครับ
มันน่าจะ
ใช่มันมันมันสอดคล้องไง
ใช่ไหม มันสอดคล้องกับงานวิจัยที่เขาทำไงใช่ไหมมันไม่ใช่แบบ
มันสอดคล้องไงใช่ใช่ใช่
physiology อย่างเงี้ย
เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่เป็นวิจารณญาณครับ
นะครับสไลด์ถัดไปนะครับ ก็คือนี่คือหน้าตาของทีมแพทย์ที่รักษาประธานาธิบดีไอเซนฮาวซึ่งประธานาธิบดีไอเซนฮาวเนี่ยอยู่ตรงตรงตรงกลาง
อืม
ส่วนแองเซลคีเนี่ยไม่อยู่ในนี้นะครับ เพราะเขาเป็นคนที่แบบให้ recommendation เฉยๆนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าดรไวท์เนี่ยอยู่ในทีมนี้แน่นอนแต่ไม่ได้อยู่ในรูปนี้ ผมเอาประวัติมาให้ดูนะครับว่าเนี่ยเห็นภาษาอังกฤษที่ผมเขียนไว้ไหม ก็คือหลังจากที่ประธานาธิบดีได้รับการรักษาจากดรไวท์แล้วได้คำ recommend จากแองเซลคีแล้วก็บอกว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวเนี่ยพบกับภาวะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยอีกหกครั้งด้วยกัน
หลังจากใช้โภชนาการแอนเซลคีแล้ว
เออหลังจากใช้โภชนาการ low fat แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ
อืม
หลังจากที่กิน low fat แล้วกลายเป็นเบาหวานจนถึงขนาดว่าต้องตัดถุงน้ำดีทิ้ง
เค
แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจในที่สุด แต่เขาเคลมว่าอย่างนี้ เขาไม่เขียนในประวัติศาสตร์ว่าเนี่ยทีมแพทย์เนี่ยต่ออายุให้ไอเซนฮาวได้สิบสี่ปีเลยนะ หลังจากนั้นแต่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อาจจะอยู่ได้นานกว่านั้น
เออ <laughs> ซึ่งถ้าลองคุณคิดดูนะว่า สิบสี่ ปีอะแต่มี heart attack หก ครั้งอะหมายความว่า
อืม
หนึ่ง ปีเว้นปีอะคุณจะต้องมี
ใช่
heart attack หนึ่งครั้งอะมันหมายความว่าคุณสิ่งที่คุณทำอะมันถูกต้องแล้วหรือเปล่า
ใช่
เรากำลังเจริญรอยตามประธานาธิบดีไอเซนฮาวหรือเปล่า
เออ
ผมไม่ได้โทษประธานาธิบดีไอเซนฮาวว่าเขาเป็นคนผิดเนาะเขาเป็นคนป่วยเนาะ
เออ
แล้วแล้ววิทยาการในสมัยนั้นมันก็มีได้เท่านี้
ใช่
เออแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันด้วยด้วยเขาเรียกว่า conflict of interest หรือเปล่า
เขาเรียกว่าด้วยโลกในยุคนั้นละกัน
มัน lead ให้ไอเซนฮาวต้องเสียชีวิตด้วยอาการโรคหลอดเลือดหัวใจด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นเบาหวานในที่สุดแล้วก็เสียชีวิตไป
ใช่ อันนี้คือเป็นเป็นตัวอย่างประวัติศาสตร์จากการที่กิน
อืม
low fat
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า diet อะไรพวกเนี้ยซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนจะมอง
อืม อ่า ซึ่งบทความนี้ผมต้องขอบคุณเจ้าของบทความด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันก็คือเขาเขียนไว้แล้วเขาเขียนไว้ละเอียดมากเขียนไว้ขนาดว่าประธานาธิบดีไอเซนฮาวโรคหลอดเลือดหัวใจตอนไหน
อือฮึ อืม
เวลากี่โมง เรียกแพทย์ตอนกี่โมงอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
เจียระไนได้ละเอียดมากบางงานละกัน ก็คือเดี๋ยวไปอ่านต่อได้นะครับเกี่ยวกับประธานาธิบดีไอเซนฮาวที่เสียชีวิตไป
อืม
ไปเลย ต่อไปเนี่ยหลังจากที่แองเซลคีได้รับชื่อเสียงโด่งดังนะครับประธานาธิบดีไอเซนฮาวเนี่ยก็รอดชีวิตจากการเป็นโรคหลอดหัวใจ ถึงแม้ว่าจะมาตายทีหลังด้วยโรคหลอดหัวใจเหมือนกัน
อืม
ก็มีงานวิจัยมากมายนะครับที่ผลิตออกมาเพื่อให้ไปเป็นแนวโน้มทางด้านนั้น แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกับงานวิจัยในช่วงนั้นเช่นเดียวกัน
ใช่
ซึ่งงานวิจัยนี้ก็ออกมาในช่วงที่เราเริ่มมีอุตสาหกรรมน้ำมันพืชออกมาใช้
อืม
นะครับ ซึ่งน้ำมันพืชชนิดแรกๆที่เราใช้กันเนี่ยก็คือข้าวโพด
อืม
เพราะว่าสหรัฐได้ปลูกข้าวโพดได้เยอะมากนะครับเป็นเอเคอร์เอเคอร์อย่างนี้
ใช่ ใช่เหมือนที่เราเห็นใน Interstellar เออแบบนั้นอ่ะ
เออปลูกแล้วข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ซึ่งงานวิจัยตัวนี้มันออกมาระหว่างก่อนที่จะออก food pyramid
ใช่
กับเป็นพวก low fat product อะไรพวกนี้ออกมา
อ่า ระหว่างที่ Ancel Keys Seven Country Study
อ่า
กับช่วง ที่เอ่อ
food pyramid
Food Pyramid
มันก็มีงานวิจัยที่ออกมาเหมือนกันเออ
มันขัดแย้งอ่ะที่มันขัดแย้งกับเขาซึ่งอันนี้เป็นผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับงานวิจัยตัวนี้เนี่ยก็คือแต่ก่อนเนี่ย
ใช่
recommend ของแพทย์เนี่ยก็คือคุณเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ
อืม
เกิดจาก Cholesterol สูง
อืม
การรักษาคือคุณต้องทำ Cholesterol ให้ต่ำอ่าวิธีการรักษาบริโภคไขน้ำมันพืช
ตามตามอืม
เพราะน้ำมันพืชเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี unsaturated สูง แล้วก็มี saturated ก็คือไขมันอิ่มตัวต่ำ
อืม
เออมีไม่อิ่มตัวสูง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไปเกาะหลอดเลือดของเราหรอก แพทย์เนี่ยเขาจะ recommend ให้เรารับประทานวันละหนึ่งช้อนชา corn oil หนึ่งช้อนชา คล้ายๆกับน้ำมันมะพร้าวสมัยสมัยนี้เลยนะ
อ่า
สมัยนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวที่เราบริโภคกันทุกวันวันละช้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ในงานวิจัยนี้ก็แบ่งเป็น Control เป็นสองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งก็คือบริโภคแบบปกติเลย ไม่ได้ไปยุ่งกับน้ำมันพืชอะไรเลย
อืม
ก็อีกกลุ่มหนึ่งบริโภคน้ำมันพืช
อ่า
นะครับ
ไอ้กลุ่มบริโภคปกติคือสีน้ำเงิน
ใช่
ไอ้กลุ่มน้ำมันพืช corn oil คือสีแดง
สีแดงนะครับ
โอเค
แล้วก็ไอ้แท่งสีน้ำเงินโปร่งใสเนี่ยคือก่อน
ไอ้กราฟ
ส่วนไอ้ทึบเนี่ยคือหลัง ไอ้ที่มีเส้นคาดๆนะคือหลัง
อ่า
นะครับ คราวนี้มาดูคนที่ไม่ได้กินน้ำมันพืช
เดี๋ยวเราลองวิเคราะห์กันก่อนที่จะกินแล้วกันสองกลุ่มตัวอย่างจะเห็นว่าไอ้ตัว
อืม อืม
Cholesterol เนี่ยก็เอ่อสองร้อยกว่าเลยสองร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้
เออ สองร้อยกว่าเลย ทั้งคู่ทั้งคู่
อ่า Cholesterol สูงเอาง่ายๆ
เออ สูงกันทั้งคู่
เออ ก็เลยมาเทียบกันว่าไอ้ Cholesterol สูงสองคนเนี่ย
อ่า
คนนึงกินปกติไป
อ่า
ไอ้คนนึงกิน corn oil
อ่า กินน้ำมันพืชไป
ดูซิ Cholesterol จะลดลงไหม
อ่า ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Cholesterol ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ ก็คือไอ้ไอ้กราฟที่มันมีคาดอ่ะคาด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 อ่ะไอ้สีน้ำเงินอ่ะไม่ไม่ค่อยเปลี่ยนไอ้สีแดงที่กินอ่ะเปลี่ยนเลย
จะเห็นว่าเส้นสีแดง เออ ของสีแดงอ่ะ เออ
ลดลงลดลงเยอะเลย
เออเปลี่ยนแบบเยอะมากนะครับ
อืม
เยอะมาก แต่ว่าในทางกลับกัน สรุปว่าคนที่กินอันนี้เป็นแกน Y เนี่ยเป็นอัตราการเสียชีวิต เอ้ย อัตราการรอดชีวิต
อัตราการรอดชีวิต
อัตราการรอด สีน้ำเงินคือคนที่ไม่กินน้ำมันพืช ส่วนสีแดงคือคนที่กินน้ำมันพืช ปรากฏว่าคนที่กินน้ำมันพืชมีอัตราการตายเสียชีวิตสูงกว่า
อ่ะก็คือมันรอดน้อยกว่านั่นน่ะ
เออ ก็มันรอดน้อยกว่าไงแท่งมันก็เลยต่ำกว่าใช่ป่ะส่วนไอ้คนกินปกติมันก็รอดเยอะกว่าอะไรเงี้ยซึ่งการวิจัยนี้ก็มันก็ถึงสรุปได้ว่าถึงแม้คุณจะลด
นั่นน่ะ เออ อืม แล้ว
Cholesterol ลงไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะช่วยให้คุณตายได้น้อยลง หรือว่าทำให้คุณหายจากโรคหลอดเลือดหัวใจแต่อย่างใด
ก็ยังเป็น heart attack อยู่ดี
คุณก็ยังตายด้วย heart attack อยู่ดี
แม้กระทั่งว่า Cholesterol ลดลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะอืม
ใช่คือเมื่อกี้กราฟเมื่อกี้มันต่ำเลียดินเลยใช่ไหม Cholesterol คราวนี้ไปสไลด์ถัดไปครับ
อืม
ซึ่งไอตัว conclusion เนี่ยของงานวิจัยเนี้ยก็บอกว่าไม่ recommend นะครับให้ใช้
อืม
corn oil ในการรักษาผู้ป่วย ischemic heart disease เนี่ยก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจเหมือนกันก็เป็นที่มาว่าเนี่ยมีงานวิจัยอันเนี้ยที่ผลิตออกมาว่าเฮ้ยมันมันมันขัดแย้งกับ
โรคหลอดเลือดหัวใจ
Ancel Keys นะ แต่ว่ามันก็ถูกกลบไป
อืม
เพราะว่าในช่วงนั้นเทรนด์มันเป็นแบบนี้ไง low fat diet กำลังดัง
อ่า จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่คือแบบถ้าคุณไม่ไปรู้ลึกจริงๆ คนที่มาต่อต้าน ไอ เอฟ เนี่ยคุณก็ต้องไปศึกษาเขาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าปล่อยไปตามเทรนด์อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปกินอะไรตามเทรนด์ก่อน
ต้องศึกษาก่อนนะ โอเค
โอเค ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ย สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาได้ ก็ฝากไว้เท่านี้ ก็คือ Cholesterol เนี่ยมีหน้าที่ของมัน อย่าไปกลัว Cholesterol แอล ดี แอล ไม่ใช่ไขมันเลว
อืม
มันเป็นโปรตีนด้วยซ้ำไป
อืม
แต่มันขน Cholesterol เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็มีหน้าที่ในการขนส่ง
มันก็เป็นที่ของมันแหละ
เออสิ่งที่อยากจะโฟกัสคือ triglycerides triglycerides สูงเมื่อไหร่คุณอันตรายแล้ว
แสดงว่าเซลล์เนี่ยมันไขมันเต็มไปหมดแล้วอืม
ใช่มันรับพลังงานไม่ได้แล้ว
ใช่
แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องสุดท้ายที่เราพูดมายืดยาวเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นเรื่องของประวัติ Cholesterol ทำไมเราถึงกลัวไขมันนักหนา ก็เพราะว่ามันมีความเชื่อ มีเทรนด์ มีอุตสาหกรรม มีบุคคลทางการแพทย์ต่างๆ นานาเนี่ยมันบิวกันขึ้นมา
ใช่
บิวกันขึ้นมาจนมันเป็นเทรนด์ของโลกอ่ะ จนมันทำให้แพทย์ทุกคนในโลกนี้ถูกสอนด้วยตำราเล่มนี้
อืม ใช่
ก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฟังเราก็ฟังหูไว้หู
ฟังหูไว้หู
ใช้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะต้องย้ำอีกครั้งนึงว่าเราไม่ใช่บุคลากรบุคลากรทางการแพทย์เลย
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ แล้วเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บอกต่อ มาเผยแพร่ต่อ
จริงๆอ่ะ เราก็คล้ายๆเส้นคีย์แหละ
อืม
อืม วิศวะเคมี
วิศวะเคมี
เออ แต่ว่ามาเรื่อง
แต่
Heart Attack ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ย้ำไงว่าคุณจะต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆ
แต่ ใช่แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือตอนนั้นไอเซนคีเอาข้อมูลมาเนี่ย
อืม เขาเลือกมา
กว่าเขาเลือกมาแต่แต่คือกระบวนการตรวจสอบกว่าการที่แบบคนที่อ่านอ่ะ
มี อืมกว่าจะไปตรวจสอบได้
มันจะมาตรวจสอบอ่ะมันต้องเข้าห้องสมุดเพื่อที่จะศึกษาข้อมูลงานวิจัยเนี่ย
อืมมันยากมาก
มันยากมาก
อืม
ทุกวันนี้คือไอ้นี่พูดไม่น่าจะถูกเนี่ย
เออพิมพ์เลยพิมพ์ Google เลย
search เลย แล้วหาข้อมูลเป็น reference มาเปรียบเทียบว่าไอ้ข้อมูลที่เขาอ้างอิงมาเนี่ยมันถูกไหมมันครบถ้วนหรือเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่แล้วเรามาคุยกันได้นะ
ใช่
เออใครมาหาข้อมูลแล้วโอเคโอเคมัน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 ขัดแย้งกันอ่ะคุณอะไรเงี้ยมาคุยกันได้
เออพิมพ์มาเลยอืมทักมาเลย
คุยกันมาได้ คือไม่ไม่ได้บอกว่าแบบแบบจะจะแบบเดี๋ยวจะไฟนะไม่ใช่คือหมายถึงว่าเราก็จะได้รู้ข้อมูลใหม่ๆด้วยไงเพราะว่าเราหาคนเดียวมันก็จะได้ข้อมูลแบบมุมของเราใช่ไหม
เออไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะ อ่าใช่เราสองคนมันก็หาด้วยคือต้องบอกว่ามันก็มีความเป็นเขาเรียกว่าไงนะ bias อยู่เล็กเล็กน้อยอยู่เล็กน้อยกับการหาข้อมูลเราก็จะหาได้เฉพาะสิ่งที่เราคิดได้เท่านั้นแหละถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลที่อีกอีก
อืมใช่ ใช่ อืมอาจจะขัดแย้ง
อาจจะขัดแย้งกันเห็นตามกันแล้วแต่
อ่าหรืออาจจะส่งเสริมกับเราก็ได้นะเห็นตามกันก็ได้แล้วแต่
ก็ทักกันเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกัน
ทักกันเข้ามาพิมพ์กันเข้ามา ครับพูดคุยนะ
อืม
ผมเข้าใจว่า Cholesterol เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเพราะมันเป็นความเชื่อกันมาแบบโอ้โหกี่ปีอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะเปลี่ยน
อืม อืม
mindset เปลี่ยนอะไรกันได้ก็ต้องใช้เวลานะครับก็ก็พยายามผมก็พยายามจะจะพูดเรื่อยๆแล้วกันนะครับต่อจากนี้ก็
อืม
Cholesterol อาจจะเป็นหนึ่งมุมในในคลิปของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกัน
อืม ซึ่งส่วนข้อมูลอื่นๆที่เราพูดมาในคลิปนี้ก็เราแปะลิงก์ไว้แล้ว ก็ทั้งเดทด็อกเตอร์ไทยแลนด์นะหมอหมอหมอป๊อปแล้วก็เดวิดไดมอนด์
ใช่ ครับเอ่อ เดวิดไดมอนด์นะครับคนที่พูดถึงเรื่องของเอ่อประวัติศาสตร์ของการกลัวไขมันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือคุณเดฟเฟลแมนนะครับคือเป็นคนที่คนนี้เป็นวิศวะคอมพิวเตอร์นะ
อืม ประวัติศาสตร์ใช่ อืม อ่าอีกแล้วเอาอีกแล้ว
คอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าเขาก็ประสบการณ์เหมือนกันก็คืออ้วนมาก่อน
อืม
แล้วก็มาศึกษาเรื่อง Cholesterol นู่นนี่นั่น
ใช่ใช่
จนทุกวันนี้รู้ไหมคุณเดฟเฟลแมนเล่นกับ Cholesterol ตัวเองได้เลยอยากจะ Cholesterol ไหลกูจัดได้
อืม โอ้โห
นี่เก่งขนาดนี้เออนะครับก็คุณเดฟเฟลแมนทำการทดลองกับตัวเองนะครับด้วยการกินอาหารไขมันสูงกิน
ขนาดนั้น
low carb กินนู่นนี่นี่
อืม
แล้ววัด Cholesterol เลย
อืม
แล้วเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหผลออกมาเต็มไปหมดนะครับก็เลยกลายเป็นภาพไดอะแกรมที่เราโชว์ให้ดูอะที่มันเป็นเรือนู่นนี่นั่นคุณเดฟเฟลแมนเขาทำไว้
อืม อืม
แล้วทำไว้ค่อนข้างแบบละเอียดแล้วก็อธิบายได้เข้าใจง่ายดีนะครับก็เลยคุณหมอเดด็อกเตอร์ไทยแลนด์เนี่ยคุณหมอป๊อปเนี่ยก็เลยหยิบคุณของเดฟเฟลแมนมาอธิบายในคลิปนะครับแล้วก็มาพูดภาษาไทยให้เราให้เราชาวไทยเนี่ยได้ฟังกันง่ายๆนะครับ
อืม อืม อืมอืมอืมแล้วเราก็ไปเอาตรงนั้นของหมอป๊อปที่เป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมาสรุปให้ฟังอีกทีนึง
นะครับเราก็เลย ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านนี้ด้วยทั้ง
ใช่ใช่
คุณหมอป๊อปเดด็อกเตอร์ไทยแลนด์นะครับเดวิดไดมอนด์นะครับแล้วก็คุณเดฟเฟลแมนที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอามาไว้ในโลกอินเทอร์เน็ตจนทำให้ส่งเสริมการเรียนรู้ของของพวกเรา
อ่า อืม อืม
ไม่ให้ติดอยู่กับเรื่องเดิมๆการกลัว Cholesterol อีกต่อไป
อืม
นะครับก็หวังว่าเลิกกลัว Cholesterol แล้วก็เลิกกลัวไขมันเลวได้แล้ว
ใช่มันไม่มีหรอกไขมันเลวอ่ะ
อื
ม
ไปโฟกัสที่ triglycerides ดีกว่า
เออไอเนี่ย
เออ
ไอเนี่ย ไอเนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกว่าพารามิเตอร์เลวตัวจริง
ใช่พารามิเตอร์เร็วตัวจริง
โอเค ก็เนื้อหาก็ครบถ้วนสำหรับประวัติศาสตร์ที่ว่าทำไมเราแม่งต้องกลัว
อืม
Cholesterol นะแต่จริงๆก็ไม่ต้องกลัวหรอก
ใช่ ก็สุดท้ายเนี่ยมี สี่ ข้อหลักๆที่ผมอยากให้ทุกคนจำจาก
อืม
part หนึ่ง part สองของเรา part หนึ่งก็คืออย่ากลัว
รวมกันเลย
Cholesterol สอง
อืม
แอล ดี แอล ไม่ใช่ไขมันเลว สาม โฟกัสที่ triglycerides แล้วก็สุดท้ายประวัติศาสตร์ของ Cholesterol เป็นอย่างไร ควรไปศึกษาเพิ่มเติมดูว่าทำไมเราถึงกลัวไขมันกันนักหนา แล้วมันสมเหตุสมผลไหมที่เราจะกลัวไขมัน
คิดเห็นกันยังไงก็แสดงคอมเมนต์เข้ามาเลย
ใช่ ใครเห็นต่างก็พิมพ์ขึ้นมา
จัดไป
ใครเห็นด้วยก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับเราพร้อมที่จะพูดคุย
ก็พิมพ์เข้ามา
แล้วใครสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ลงเข้ามาได้
ข้อเสีย
แล้วก็จะพยายามไปทำการบ้านแล้วก็ส่งให้ประมาณนี้ละกัน
ครับผม ใช่
วันนี้ก็คงต้องจบประมาณนี้
สามารถติดตามเราได้เนาะ ทั้งตอนนี้สองช่องทางเลยครับ
ครับ
คลิปเก่าๆก็คือทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ไปติดตามกันได้
ครับก็ ก็มีทั้งซีรีส์ของ FriendlyKETO นะครับ ที่เราไลฟ์อยู่ตอนนี้แล้วก็เรื่องของกาแฟเอง
ใช่ อืม กาแฟ
แล้วก็มีคลิปพิเศษอื่นๆอีก ก็ไปสามารถไปดูได้นะครับ
อืมอืม ก็แล้วแต่เราอยากจะทำกันมานั่นแหละ
ใช่อยากจะดูเรื่องอะไรก็คลิกเข้าไปดูกันในนั้นนะครับ
อ่า ใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด See First กด Subscribe นะครับในทั้งสองแพลตฟอร์ม
กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เออ
กดให้หมดทุกอย่างนะครับ
ใช่นะครับ
จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์
ครับ
ใหม่ๆสำหรับของเราเนาะ
ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ funding ของรายการเราก็คือ
เฮ้ย เรามี funding แล้วเหรอ อย่าบอกนะ เจ้านั้นคือ
Friendly Neighborhood Cafe นะครับกาแฟสกัดเย็นเจ้าใหญ่ในระยองนะครับ
Friendly Neighborhood Cafe อือหือ
ผมกล้าเคลม
โอ้กล้าเคลมเลยใช่ไหม
ก็นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee แล้วก็ inbox เข้ามาได้
อืม
นะครับ ก็เป็นกาแฟรักสุขภาพนะครับ กินแล้วไม่ break fast ด้วย
อืม
นะครับ ถ้ากินเข้ามาอยากปรึกษาการคีคีโต ผมก็ให้คำปรึกษาฟรี <laughs> นะครับ
ใช่
นี่คือการขายแบบหนึ่งใช้ก็ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ใน hard sell เลย hard sell ไปเลยช่องนี้เราช่องเราอยู่แล้ว
เออ hard sell ไปเลยนะครับ ใช่ โอเค งั้นก็
ครบถ้วนแหละเออก็เรา
ครบถ้วนแหละประมาณนี้ คงต้องขอลาไปก่อนสำหรับ
โอเค
part สองนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ทุกคน